เฮ้ยในที่สุดวันนี้ก็มาถึง วัน โอ้เป็นตอนมืดซะด้วย กู บุ้งบะบะบะอ่านไม่ออก เฮ้ยบะนั่นถูกจับไปแล้ว เอาไปว่าช่างมันเถอะ โอ้ขี่ทรานฟอร์เมอร์มาเลยเหรอ ก็มาดิครับใครคิดว่ากลัว เฮ้ยเอาตัวดีๆมาเว้ย แค่เริ่มต้นมาก็ยากแล้วเนี่ย โซวาลูโดไปซะ เลือดบาดลดไปแค่นิดหน่อยเอง ตูม ตูม ใช้พริกได้เปลือยเสียหายเลยเฮ้ยเอาตัวยิงมา ไม่อย่าเอาตัวกากากมาสิเฟ้ย ตัวยิงยูโน จะเอาอะไรมา โซวาลูโดไป ตูม โอ้พี่เต้ พลิกอีกรอบ โอ้เสียดนักกีฬา จะเอาอะไรมาอีก โซ วาลูโด จะเอาอะไรมา มาเอาตัวยิงสิเฟ้ยไม่เอาแค่เอาตัวระเบิด บอกว่าเอาตัวยิงมา กูใช้รถถังรถไถหญ้าไปตอนไหนเนี่ย โอ้ยสิทธิ์พิตีบุญ อืม แล้วจะเอาอะไรมาอีกเนี่ย พลิกไหม อืม โอ้เสียดตัวน่ารำคาญ โซวาลูโดไปสักหน่อยไหม มาใช้เครื่องตัดหญ้าได้เปลืองสักหายเลย ตัวข้าวโพดทำงานหน่อยยังกระจอกเลย ไงจะหาวิธีทรมานผู้เล่นยังไง ระเบิดไประเบิดไป มันเอาพิตตี้กูไปแล้ว พลิกไป เมื่อเอารถมาด้วยแฮะ ว่าจะทำยังไงดีเนี่ย โซวาลูโดพลิกไปบ้าง พลิกไปอีกรอบ อะไรฟัดตบการอะไรเนี่ย โซวาลูโดเผชิญหน้ากับมัน โอ้ชิตมาเอาต้นเต้ไปหมดแล้ว มาเอาพี่เต้ไปโอ้ชิต เฮ้ยพี่เอามาเอามาเพราะกูตัวอยากได้ตัวระเบิดนั่น อะไร โซวาลูโด โซวาอิลูโดอีกรอบไหม ไว้ให้ขยับไปหน่อย โอ้เช็ด แถวนั้นมีพี่เต้เยอะด้วย เฮ้ยอยากได้กระถางเว้ยมาช้าชิบหายเลยเนี่ย โซวาลูโดไปสักครั้ง จะทำอะไร โซวาลูโด โซวาลูโดอีกรอบ สุวารุโด หรือว่าแม่มหรือว่าอีกสักแป๊บหนึ่งแม่มก็จะตายแล้วซะอีก ได้เงินสักสามเพชรมา รวยแล้วตือเออ โอ้ย ซอมบี้หายไปแทบจะหมดโลกแล้ว โอเคคุณสนะ กูไม่ต้องกินสมองอีกแล้วก็ได้ แป๊บนึงนะ อะไร เออ กูไม่กินสมองแล้ว มาฟัง มาฟังเพลงด้วยกันไหม ว่าแกมาสลอที่แกสนะกัน คุณ โอ้กลับมาดีหนึ่งครั้ง อืม ซอมบี้หมดโลกและอาชีพมันนี่มา ก็อยากได้ตัวแมวนี่ เย็ด รู้แล้วได้รู้แล้ว รู้แล้วไง โอ้ แล้วมีอีเวนต์อื่นๆอยู่เหรอเนี่ย แต่จะ ใช่ยังมีภาคสองรู้อยู่ รดน้ำ แล้วก็ได้เงิน โอ้ย เอาไปว่าตอนนี้ก็แทบจะไม่มีอะไรแล้วแหละ หลังจากนั้นก็แค่ข้อมือโง่ๆ
ช้อปปี้มีเงินปลายทาง
เอาแปลว่าเกมนี้ก็จบกันอย่างสมบูรณ์แล้ว ลงภาคสอง อืม มีอะไรบ้างเอาคำพูดเดิมเดิม ได้เวลาใช้แมวเหมียวตัวนี้แล้ว อ้าวต้องใช้ในด่านอื่นเหรอ ถ้าให้ขาดเราก็จะต้องใช้ในด่านน้ำอะไรสักอย่างหนึ่ง อืมว่าพี่ตีแล้ว ต่อไปก็ได้เวลาใช้ตัวนี้ มีบบฝากจัดการด้วย เอาแปลว่า จบเลยดีกว่า เอาแปลว่าขอกล่าวจบคลิปแต่เพียงแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย อืม ฆ่าซอมบี้ไปสามพันกว่าตัว เอาแปลว่าจบคลิปเลยแล้วกัน เอาแปลว่าบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะกับการจบด้วย บ๊ายบาย